คิดฮอด ทักทายจักหน่อยนี่ล่ะ ยามว่างป้าควร <laughs> ตอนนี้ลูกค้าทันมา นั่งถ่า ทักทายกันจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คน บ่ได้ไปมาหาแวดนพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม
ถ่าน 2 บาท ถ่าน 2 บาท
รับชมย้อนหลังเป็นกำลังใจให้ป้าควรด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หันไปทางใดดีวะ มีแต่ก้าอ้อยต้อยเลยโลด เนี่ย คือเก่า หนาวเย็นขี้มูกย้อย เย็นเย็น มื้อใดก็แต่ย่ำยางย่ำยางพี่น้อง ก็สิบ่ได้ไลฟ์สะสุสะสายจักหยังต่อหยังแต่ละมื้อ ลางเทื่อก็คาสุดนอนย่างลงไปลงมา สุดนอนบ่ได้นอน สุดนอนย่างเฮ็ดเวียก มันเลยบ่ได้ไลฟ์ พอดีมื้อนี้ไปตลาด ก็เลยได้ไลฟ์ทักทายพี่น้องจักหน่อย จัดของแล้วเรียบร้อย แอง ป้าป๋อง หนาวบ่น้อพี่น้องทางพุ้น เย็น มือจุ่มน้ำแต่ดึกๆ ตื่นขึ้นมาก็จุ่มโลด ถุงหนึ่ง ขอบคุณนะคะ ใครว่างก็เข้ามาทักทายกันได้เด้อจ้ะพี่น้อง เพื่อนๆ ท่านใดว่าง ฝากไปบ่ทันบ่ทั่วบ่ถึง ขอโทษขออภัย เอาหนึ่งถุง มีจักหน่วย
สี่หน่วยก็ห้าหน่วย
เอาสี่หน่วย ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าควรนะคะ ป้าควรก็คาแต่ยากพี่น้อง แต่ละมื้อนี่ บางเทื่อก็ไปบ่ทั่วถึงพี่น้อง บางเทื่อบ่ว่างเลย จนฮอด 3 โมงก็มี บ่ได้จับโทรศัพท์ จักไผขึ้นจักไผลง ก็ไปเบิ่งย้อนหลังให้เอา ขอบคุณนะคะ โอ้ย เย็น ขายของก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอา ขายของก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มันบ่ได้เก็บผักตุ้งๆมานะบ่มี
ต้องปรุงสงสัยสิหมด สงสัยจะหมด
ผัดใส่นี่เหรอวะ ผัดหอมเลย
ถ้าใส่ดอกหอมนะ 905
แต่ว่าให้
เอาเลยป๋า
เพื่อนภาษา
ไปเองว่ะ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจะเด้อ
อ๋อแล้วก็แม่คน อืม
กาแฟมีแต่กาแฟป๋องป๋า
ก็แม่สวยกูตรงนั้นว่า
เขายังไม่มา
ว่าเห็นนกกระยางนั่นนั่น
เอาป๋องติ
แต่ก็มันเนี่ย
ยังไม่มา เปิดเลย รอดูก่อน เอารอดูไปได้เนาะ ขอบคุณนะคะ น้องพรพรสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อขอบคุณเพื่อนๆที่เขามารับชมย้อนหลังเป็นกำลังใจให้นำ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดเลิฟเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าควรด้วยนะคะ ย่างหนาวพรพร <laughs> ไอเอ็มสวัสดีค่ะ เลิฟๆนะคะ
เขาไปให้เหมือน
อันนี้หลานสาวกับไปโรงเรียนว่างมึง
มันสิเรื่อง
เออเขาไปเห็นงานเขาไง มันไปอุดแขวเนาะ อุดฟัน ขอบคุณนะคะ
หนาว
จังสิว่าลงไปละมั่มแต่ละมื้อ <laughs> บางมื้อจักพี่น้องขึ้นยามใดบ่ได้จับมันโทรศัพท์
อากาศอะไรบ้างนี่
20คิดถึงนะเจ้านะคิดถึงเช่นกันค่ะเอม ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาทักทายเป็นไงหนาวไหม น้องพรพรหนาวหรือเปล่า น้องเอมหนาวหรือเปล่า ทั้งพี่ไข่แน่ได้นี่แต่ทั้งเสาเย็นจักหน่อย ไปตลาดมือเวียนมือป่าไปบ่ไหวลูกบ่ไหวมันเมื่อยมันเย็น <laughs> เมื่อวานบ่ได้ไป <laughs> มื้อนี้ไปหอมเปนะ
มันเปรี้ยวพี่นะ
เดี๋ยวเอาก่อน เย็นดัง เอามันทั้งเสาเลยล่ะก็เลยว่า สายสายมากกับหมูคนขึ้นไหม พอดี อันลุงเราหุงข้าวให้มื้อนี้ก็เลยได้วางในจังหน่อยก็เลยได้นั่ง หนาวเย็นค่ะว่าซั่นโอ้ย
เออลืมหยังวะ
20 30 40 50 62 62มีหยังแหน่กอบกับข้าวมื้อแลง
มื้อแลงสิลาบเป็ดกับซุปหมี่กับน้ำพริกเผา
ลาบเป็ดถุงจักบาท
50
เอาถุงหนึ่ง เพราะว่ามันแบ่งเพิ่นให้มัน
อืม
แต่เราสองถุงก็บ่ไหวเนาะ
อืม อุ้ยถุงนึงก็ได้หลายอยู่เด้อนี่
ว่า ลงล่ะ20 30 40 50 20 30 40 50 62ขอบคุณนะคะ ขายก็บ่ดีปานใดดอกของก็พอได้เรื่อยๆมันก็จั่งซี้ล่ะ มันหลากหลายแนวเนาะแม่ค้า น้องข้าวปั้น สวัสดีค่ะ ยายอยู่จังหวัดสุรินทร์อำเภอรัตนบุรี เคยมาไหมคะ น้องข้าวปั้น น้องข้าวปั้นนี้เป็น25เป็นเพื่อนใหม่เนาะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาทักทายกดไลค์กดเลิฟให้ป้าด้วยนะคะ น้องข้าวปั้นมีช่องไหมเอ่ย เรียนกลับไปเรียนกลับมาบางมื้อก็บ่ได้ฮอดคอมเมนต์จักเบิ่งคลิปไผไปแหน่ก็มี ใส่เสียงขึ้นหรือเสียงลง อ๋อ ยายอยู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ อ๋อ น้องข้าวปั้น อันนี้คุณแม่หนูเหรอคะ คุณแม่สวยจัง น้องข้าวปั้นทักทายพี่ไอเอ็มสวัสดีค่ะวสัน น้องพรพรก็ทักทายน้องข้าวปั้นสวัสดีค่ะไอเอ็มก็ทักทายน้องข้าวปั้นสวัสดีค่ะ คอมเมนต์ไม่ได้เด้อน้องข้าวปั้นนี่ อันนี้คอมเมนต์ได้อยู่ ยายเอา FC ไปให้เด้อน้องข้าวปั้น เรียกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้น้องข้าวปั้น สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจที่เขามาเป็นกำลังใจให้ป้าควรเนาะ โอ้มื้อนี้ลมป้าคือมี ลมตั้ง100กว่า ปาดมาเด้อขวัญเอ้ย <laughs> ป้าบ่ได้ไล่เป็นแม่นอะแม่น10มื้อเลยติ มันยาก หนูอยู่จังหวัดสงขลาโอ้สงขลา ป้าควรได้อะไรกินเช้านี้ เช้านี้ป้าควรซื้อกับข้าวมาจากตลาดมีน้ำพริกสะเดา เขาขาย3ถุง50 M <laughs> กินแบบประหยัด <laughs> เอามาขายด้วยกินด้วย น้ำพริกปลาทู จิ้มสะเดา ชุดละ20 บาท เขาส่งให้สามชุด20เอ้ย50น้องพันพันดี ผมอยู่หาดใหญ่ครับอาจารย์ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้องสุผู้ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ <laughs> อันนี้เนี่ย อันนี้พะโล้ไข่ อันนี้น้ำพริกปลาทู <laughs> มาขายสุดละ20 บาท เอาไว้กินเลย <laughs> อยู่จังหวัดอะไรครับ อยู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะอำเภอรัตนบุรีขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาทักทาย ขอบคุณมากมายนะคะ มีช่องหรือเปล่าเอ่ย ภาษาอังกฤษปากก็อ่านบ่ออกเนาะ จักซื้อจังใด คุณพันพันดีไม่เจอกันนานเลยว่าสันน้องพันพันดีก็ลงแต่คลิปช็อต น้องพร แต่เพิ่นก็รอหาหมูดีอยู่ดอก ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านเด้อขอให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกคนทุกท่านนะคะ ป้ากับลูกขายของอีกแล้ววัน
โอ้
15 เด็ก15
ขอบคุณนะคะทักทายกันไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ ทักทายกันก่อนนะคะทุกคนไปบ่ทันไผขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ ก็สิไปย้อนหลังให้เต็มที่เพราะว่ามัน ก็อยู่จังซี่ล่ะนี่ บางเทื่อเขาไปจิ้มสวัสดีเจ้าบ้าน บ่มีเวลาทักเขาลงจ่อยก็มี ยามแลงมานี่แฮ่งยากแฮงเด้ ยามแลงมาตอนบ่าย5 โมงฮอดทุ่มหนึ่ง2 ทุ่ม เคลียร์ร้านแหน่เคลียร์หมูเคลียร์แมวแหน่หมาแมวแหน่สารพัด ต้องเลี้ยงไอ้ตัวเล็กอีก3 ตัว SL สวัสดีค่ะกินเบียร์แต่เช้าเลยเหรอ ไอเอ็มพะนะ กินเบียร์แต่เช้าเลยเหรออ้ายพะนะโอ้ <laughs> เก็บกิโลไหม น้องพันพันดี ว่าเก็บกิโลไหม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องเอ็มขอบคุณน้องพรพรขอบคุณน้องพันพันดีขอบคุณ เพื่อนๆที่เข้ามาทักทายภาษาอังกฤษเนาะ ปากกะจำบ่ได้ เอาถุงหนึ่ง ขอบคุณน้อง SL แล้วก็ขอบคุณน้องข้าวปั้น ที่เขามาทักทายขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ทักทายกันเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณมากมาย ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่าน FC ใหม่ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าควรด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เขามาในช่วงไลฟ์สดนี่ป้าก็สิเอา FC ไปให้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ วิดีโอ ขอบคุณทุกคนทุกท่านเด้อจ้าทักทายกันเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสู่ผู้สู่คนนานๆที่ป้าได้ขึ้นไลฟ์ มันบ่ค่อยมีเวลาแหม ยากแต่นำเวลา แฮ่งบ่ค่อยมีเด็กน้อยอยู่นำ ช่วงนี้ อยู่คนเดียวบัดนี้ ก็ส่งยากแหน่ ยามแลงก็ยากพาแลงพางายยามเช้าก็ยากไปตลาด ลบมาก็นั่นนั่นนี่นี่ทอดลูกชิ้นแหน่หยังแหน่โอ๊ยลบปีลบไป มื้อนี้มาฮอดก็ได้ทอดลูกชิ้นพ่อใหญ่เพิ่นหุงข้าวท่า ก็ได้พักไปแหน่นิดหน่อย คราวหนึ่ง ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อขอบคุณน้องพันธุ์พันดีขอบคุณน้องพรพรขอบคุณน้องข้าวปั้นขอบคุณน้องเอม IM กินเที่ยวช็อป แล้วก็ขอบคุณ SL ขอบคุณ ไผน้องหัน น้องภาษาอังกฤษกับน้องข้าวปั้น น้อง SL IM พันพันดี แล้วก็น้อง ผู้ชายภาษาอังกฤษเนาะ น้องพรพร ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจะเด้อขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคน พันพันดีหนาวบ่อยู่หาดใหญ่อะ หาดใหญ่สงขลาอยู่ใต้ตัวนี้ แม่นบ่ สงขลาหาดใหญ่ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มันก็เสียนำแหมกว่าหมู่เก่าสิหาย บางเทื่อก็บ่ค่อยได้ไป จำบ่ได้ก็มี โทรศัพท์มันไวรัสเข้า ไวรัสเข้าบัดนี้ก็ ไปล้างเครื่อง บัดนี้ กลับมาก็คือพี่น้องหายหมดก็ทยอย หาดใหญ่ฝนตกนิดๆว่าซั่นโอ๊ยสิบ่เย็นปะโทติ บัดนี้ก็เลยมีปัญหาในการ หมู่หาย ขอบคุณค่ะเหินฟ้าขอบคุณนะคะ บัดนี้หมู่หายนำหมู่บัดนี้ เพื่อสิพ้อเพื่อสิครบบัดนี้บ่ทันครบปานใดได้ซุมื้อนี้ กากากา <laughs> บ่พ้อกันดนล่ะหมู่เฮา อัน ป้ายากยาก บ่มีเวลาบัดนี้ก็บ่ได้ขึ้นไลฟ์จักเทื่อจนหมู่หลงหมดละ <laughs> หมู่หลงหมดละจังหวัดสงขลาหนาวมากเลยค่ะว่าซั่นอ๋อ น้องข้าวปั้นก็อยู่สงขลา ขอบคุณนะคะน้องข้าวปั้นไปคอมเมนต์ให้ป้าด้วยเด้อ ป้าเอาแต่ FC ไปให้ก่อนแล้วก็ จะค่อยตามไปหาทีหลัง สงขลา ขอบคุณนะคะ มีแต่เพื่อนๆทางใต้เลยวันนี้เยอะ ขอบคุณมากมาย เป็นยังไงกันบ้าง กินข้าวหรือยัง ใครได้อะไรกินบ้างเอ่ย ป้าได้ป่นแจ่วผักกะเดาล่ะ ทองจันทร์รักครั้งแรกว่าสันวะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าควรด้วยนะคะทุกคน สวัสดีพันพันดี เหินฟ้าชาแนลว่าสันเหินฟ้าเฮาไปหากันละล่ะ สวัสดีทักทายทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณ8ไลค์8เลิฟที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าควร ใครยังไม่ได้ไลค์ได้เลิฟให้ป้าควรช่วยไลค์ช่วยเลิฟให้หน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง ไอเอ็มก็ทักทายเหินฟ้าสวัสดีค่ะ สะเดาริมบ่องามงามเลยว่าสันโอ้ <laughs> เห็นน้ำพริกป้าหวานไหมเอ็มคือสิแสบ น้องทองจันทร์เหินฟ้าชาแนลสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ หรือสวัสดีครับน้อบัดนี้จะผู้ชายจะผู้หญิงเด้อบัดนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายในเช้าวันนี้เด้อจ้ะพี่น้อง บักยางเย็น ตอนเช้าตอนไปตลาดตี 4เนาะ โอ้ยเย็นจ่อยจ่อยตี 4ตี 5ก็เริ่มลุก เตรียมตัวออกเดินทาง ชีวิตแม่ค้าอยู่นิ่งบ่ได้เด้พี่น้องเมื่อยปานใดก็สกปุกสะคาน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณ10อะไร43ท่านที่ยังอยู่กับป้าควรนะคะ ไอเอ็มเหินฟ้าชาแนล โอ้ยยิ่งจรวดไปหาเลยติ กับข้าวเช้านี้พิมพ์ออกไปแล้วค่ะ แต่ยังบ่ได้อ่านว่าสันว่า <laughs> ยังบ่ทันได้อ่านนะ <laughs> น้องพรพรก็ทักทายเหินฟ้าสวัสดีค่ะว่าสัน กับข้าวเช้านี้ของน้องเอ็ม โอ้น้องเอ็มกินเป็นตาแสบ ขันป่าไปอยู่หันอ้วนเลยล่ะ ไอ้สาวตู้คนนั้นเนาะ ไปเยี่ยมไอเอ็มไปหากินกุ้งเถอะเว้ยว่าสันสาวตู้ว่า <laughs> เอ็มได้กับข้าวเช้านี้แกงมะเขือ แจ่วปลาทูปลาทูทอด โอ้สะเดา ปลาช่อนนึ่งจิ้มแจ่วว่าสันอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บขอบคุณ9ไลค์9เลิฟนะคะ หมวกไม่ได้ถักเองค่ะ หมวกซื้อ <laughs> FC คือมาสะดุดหมวกเนาะวันนี้เนาะ สะดุดหลักบ่นี่ ไม่ได้ถักเองค่ะ ซื้อ สวยไหม สวยหรือเปล่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ น้องพันธุ์พันดีก็ทักทายน้องข้าวปั้นสวัสดีครับ ทักทายกันเด้อจ้ะพี่น้องป้าสิคุยจักหน่อยมื้อนี้บ่มีลูกค้าลูกค้าว่าง สวยมากค่ะว่าซั่นขอบคุณนะคะ FC ที่ไหนเนาะภาษาต่างประเทศป้าอ่านบ่ออกเลยจ้ะพี่น้อง สวยว่าซั่นลูกสาวหลาเขาซื้อมาให้ตั้งแต่หลายปีแล้ว มันก็บ่ค่อยหนาว มันมามีหนาวปีนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าควรนะคะ วันนี้ หนาวเก็ดขี้มูกหน่อย <laughs> หนาวเก็ดขี้มูกหน่อยขี้มูกแยงอ้าวเป็นอะไรเหลาพิมพ์อะไรมาเนาะข้อความถูกระงับนี่ขอบคุณหลายเด้อจ้ะเด้อขอบคุณมากมายขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้ะ
แล้วคนมีน้ำส้มสายชูบ่
มีขวด15 บาท
เออนะ
อันคอยได้ยิน อันที่เขาเอาผ้าขึ้นบ่จ้าผ้าขึ้นหยังน้อบัดนี้เนาะขอบคุณนะคะ คุณยายมักม่วน <laughs> เดี๋ยวเด้อขายของก่อนเด้อ
น้ำส้ม15 บาทเหรอน้ำส้มสายชู
ใส่ถุงเถอะถุง
งามเที่ยวมันมากหลาย
ได้บ่
ได้
หนาวหนาวหนาวคุณยาย คุณยายมักม่วนคนสุรินทร์คือกัน ขอบคุณเด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ คุณยายมักม่วนนี่คือยายต่อยเนาะ <laughs> น้องเอ็ดเอิ้นยายต่อย ป้าก็งงติบัดนี้ ป้าควรฮู้จักยายต่อยบ่พะนะบ่ฮู้แล้วคันว่าคุณยายมักม่วนนี่ฮู้อยู่ว่าซั่น
รสดีบ่มีอ่ะรสดีมา
อยู่ทางเหนือลาวแหมว่าซั่นจะได้ยายก็บ่ฮู้
รสดี จักบาทรสดีน่ะ
13
อืม กูแฮงต้มอันนี้ไว้นะ ว่าต้มทานดอกว่า
13ที่อยู่เมืองต้น ฝั่งแขวงบ่อแก้ว อ๋อป้าบ่ฮู้เด้อตัวนี้ สวัสดีทักทายนะคะผู้ใดน้อภาษาฝรั่งอังกฤษบัดนี้ ที่เขาเอาเจ้าองค์ใหญ่ขึ้นมา อ๋อไม่ได้ยินข่าวเลยนะคะเนี่ย บ่ได้ยินข่าว สวัสดีทักทายนะคะ ภาษาอังกฤษทางใดอีกเนาะบัดนี้เนาะ
How old are you? How are you ล่ะ
How are you?
How old are you? คุณสบายดีหรือเปล่า
<laughs> จักไผเป็นไผนี่ล่ะ
บ่อยากหมู บ่ง่ายไปสลายนี่เลย
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ น้องพรพรตามสบายเด้อจ้ะเด้อ
น่ะ
น้องพรพรมาตั้งแต่ก่อนเพื่อนเลย ขอบคุณนะคะ วันนี้ป้า ขายของเงียบๆ ก็เลย
เรียกว่า เอาหอม
นั่งนาน
เรียกว่าเอาหอมเปรี้บักเขือบักแตง
หอมเปรี้บักเขือบักแตง
แม่
มาสิขายให้นี่
บักเขือกับบักแตงกำ10 บาท
หอมเป็ดกำหนึ่ง
หอมเป
บักเขือถุงหนึ่งบักแก้งถุงหนึ่งนะเอ้านี่
หอมเปรี้บักเขือบักแตง
กินหมูโซนี่ หมอแล้วก็บ่ได้ไผได้กินทุกคนเลย
เอาโลเอาโลเอาโล
เอาดีแล้วบ่ได้รอได้เรื่องเขา
ทักทายกันเด้อจ้ะพี่น้อง อิหยังแหน่กว่าอาโส
เขือบักแป้ง
5 บาท
บักเขือบักแตง
ควร
โอ้บักเขือบักแตง
ของเด็กหน่อยมันอ่ะตรงหน่อยกว่าบ่
เออ อัน ไอ้ละ ตันเอาอีก5 บาทเด้อลูก มันไม่พอเหลือ5 บาท
5 บาทใช่ไหมนี่
ตัวพักหัวได้บาทนี่
ตัวพัก10 บาท
5บ่
เนี่ยใส่ถุงเอาเด้อ ใส่ถุงเอาเด้อลูกค้า
เก็บเองเลยดิ หลานถามมันใส่ถุงใส่ลูกชิ้นเพราะว่า
โอ้ยอันนี้ได้บ่นี่
ที่ถามหากันใส่ถุงใส่
มามาอันนี้อันนี้ได้โอ้ยอันนี้ก็ได้แล้ว
มันสิตรงดินได้เบิ่งเดี๋ยวให้
ยางหมักได้อยู่ เสียบเขาปรุงเครื่องเสียบไง
มันแซ่บเนาะเขาปรุงหวานของเขา
ถ้าหวานหวานก็หวานบ่นี่เนาะ
มันพอดีของเขา อ้าวปรุงไว้นี่เด้อของใครของมันเด้อ
อ้าวอีนี่เนี่ยละ น่ะพ่อยังลูก
ได้อยู่นะ
ให้หลานเนี่ยนั่น
20
เอาเนี้ยเบิดนี่ล่ะ หมดละ
ขอบคุณนะคะ
บ่อันนี้
ตามสบายเด้อจ้าพี่น้องเด้อ
เด้อเด้อยังสองครับต้น
ตามสบายนะคะทุกคน อันนี้20หนูเอามาให้ย่ายอีก 5 บาทเด้อลูกเด้อ
นี่สิได้ซื้อเขากินจังว่าอะไรเนี่ยเลย
นี่ว่า5 บาท
ครับผมครับ ก็เห็นต้องกับใครเฮา ขายเนี่ย
ควร
อย่างนี้ระวังโดนกิน ไอ้ว่าผู้ว่า
เพราะว่ามะเขือกับแตงถุงละ20
ก็เราพาเอากินผักนี่บ่ คุณก็ว่ากระเด้าไปกัดนั่งอยู่ อันจริงเนี่ยไม่สูงกินก็ประเดี๋ยว มันอยากจับเขียวเนี่ย
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อขอบคุณมัดร่วมเด้อจ้าพี่น้องบัดนี้ ป้ากะสิได้ลงไหลได้บัดนี้ ขอบคุณมากมายเด้อขอบคุณทุกคนทุกท่าน <laughs> พ่อบาท <laughs> สิลงไหลแล้ว <laughs> เอ้ยขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ ขอบคุณพี่น้องที่เขามาก่อนมาหลัง
นะพี่กวนนะ
เอาได้เกี่ยวขวด <laughs> เดี๋ยวไปสมเครื่องตี <laughs> ไปก่อนเด้อหรือสิเอาไปสมแอว <laughs> ขอบคุณนะคะ ขายของก่อนเด้อโอ้ยลูกค้าเขามาแล้วตอนนี้ยากไปก่อนขอบคุณมากมายขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่านขอบคุณมัดร่วมเด้อบัดนี้ป่าไล่บ่ทั่วถึงได้ขอโทษขออภัย <laughs> เออพ่อบ้านกินข้าวหรือยัง ไปแล้วเด้อจ้าทุกท่านเด้อไปก่อนนะคะ
คุณจะบาทโคตรหมูนี่โลกกลัวถึงโลนึง
ถุงละ160